เปิดตัวกันมาครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลามาเทียบภาพถ่ายจากเรือธงปลายปี สองพันยี่สิบห้า กัน จัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung HUAWEI OPPO vivo Xiaomi และขาดไม่ได้ครับ iPhone สบายดีนะครับพัดรอยแซนครับ รอบนี้เราเอามือถือเรือธงนะครับที่เปิดตัวกันมาในช่วงปลายปีนี้ครับ เรียกว่าจัดเต็มชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ กับบรรดาสมาร์ทโฟนที่เอาจริงก็เป็นพวกเรือธงเหมือนกัน ถ้าเกิดไล่เรียงกันมานะครับ ก็ตั้งแต่HUAWEIใช่ไหม Pura แปดสิบ Ultra นะครับ ตามมาด้วยบรรดาเรือธงจาก Xiaomi OPPO vivo ที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ใหม่ ชิปเซ็ตตัวใหม่ตัวแรงกัน ส่วนของ Samsung เนี่ย อันนี้จะเปิดตัวมานานนิดนึงครับ เพราะว่ารุ่น flagship เขาเปิดตัวในช่วงต้นปี นั่นก็คือ S ยี่สิบห้า Ultra แต่ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเปิดตัวเดือนไหนครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้คือเรือธงของทุกค่ายนะครับ ที่เราจะมาเทียบในเรื่องของกล้อง งานถ่ายภาพ งานซูม แล้วก็วิดีโอครับ แต่ก่อนจะไปดูว่าภาพไหนมาจากเครื่องไหนรุ่นอะไรนะครับ อยากให้ทุกคนมาลอง Blind Test กันเบาก่อนแล้วกันนะ ประมาณ ห้า เซต ให้ดูสักชุดละประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ ลองดูว่าคุณชอบภาพจากกล้องรุ่นไหนมากที่สุดนะครับ เนี่ยครับ เรียงเป็นตับให้ดูเลย หก ภาพนี้ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์หก เบอร์ห้า เบอร์สี่ ชอบรุ่นไหนกัน ลองเก็บไว้ในใจก่อน แล้วค่อยไปดูเฉลยในช่วงท้าย เลือกได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่เฉลยตอนนี้ไหนๆก็อุตส่าห์มีเครื่อง flagship มาทั้งหมดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะลองทดสอบคร่าวๆให้ดูกันก่อนแล้วกัน เวลามีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องของอ่ะตัวความสว่างหน้าจอสักเล็กน้อยก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเราไปวางไว้กลางแดดนะครับพร้อมๆกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่พอดีว่าตอนที่เรา test เนี่ยมันประมาณแบบ สามสี่ โมง และแดดก็เลยจะเริ่มเบาลงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากเรื่องความสว่างหน้าจอ กับการที่เป็นรุ่นท็อปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความสว่างหน้าจอเวลาเจอแสงแดดเนี่ยทุกตัวเอาอยู่สบายๆอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของความเร็วแรงของตัวชิปเซ็ตนะครับคะแนนของ Apple นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าทางฝั่ง AnTuTu ก็ไม่แนะนำให้มาเทียบกับฝั่ง Android เพราะมันคนละแพลตฟอร์มกัน แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันก่อนกว่าด้วย แต่เหมือนกับไม่มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่มาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วน Samsung ก็ยังเป็น Snap แปด Elite นะครับ ตอนต้นปี ยังไงถ้าเกิดจะรอดูชนกันจริงๆ ก็ต้องเป็น เอส ยี่สิบหก ปีหน้า แต่ตัวคะแนนน้อยสุดนะครับ แน่นอนครับ HUAWEI เพราะตั้งแต่โดนแบนไปนะครับ ไม่สามารถใช้ชิปเซตใหม่ได้ ส่วนที่พัฒนาเองตอนนี้ยังติดเรื่องของนาโนเมตรที่เครื่องจักรหรือว่าตัวเทคโนโลยียังไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นคะแนนของตัว Geekbench นะครับ อันเนี้ย test เทียบกันข้ามระบบได้ ก็คือ Apple นะครับ Snapdragon แล้วก็ตัวของ Dimensity จาก MediaTek ครับ จะเห็นว่าคะแนน Multi Core กับ Single Core สูสีใกล้เคียงกันหมดเลยนะ เรียกว่าความแรงเร็วของฝั่งชิปเซตกับตัว ซี พี ยู เพียวๆนะครับ อันนี้คือผมว่าสู้กันได้ คราวนี้มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันดีกว่า มาดูเฉลยว่าที่ทุกคนเลือกเอาไว้เนี่ยตรงใจกับรุ่นที่เคยเห็นภาพแล้วโดนใจอยากซื้อหรือเปล่า Samsung OPPO vivo Xiaomi iPhone หรือว่า HUAWEI ต้องบอกว่าทั้ง หก ค่ายนะครับ มีเรื่องของสีสันแล้วก็โทนที่แตกต่างกันไปเลยนะครับ มีสไตล์ของใครของมัน แม้แต่ในภาพนี้ที่เราถ่ายนะครับ กุ้งพริกทุกสิ่งอย่างจะเห็นว่าเนื้อกุ้งก็ออกมาคนละสีกันแล้วนะครับ ความส้มความชมพูไม่เหมือนกัน และรวมถึงตัวจานด้วยครับ ที่อาจจะขาวนวลบางอันขาวแบบอมเหลืองๆก็มี ซึ่งอันเนี้ยก็คือเรื่องของโทนสีภาพที่แตกต่างกันไป อย่างภาพตอนที่นั่งของตัว bean bag นะครับ อันนี้สังเกตเลยว่าโทนสีแดงหลายๆตัวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่การดึงภาพให้มีความสว่างอะไรมากขึ้นนะครับ รอบนี้ผมสังเกตว่า vivo X สามร้อย Pro ที่ลองมาหลายครั้งนะครับ บางทีมันดูดึงสว่างดูขาวเกินไปหน่อย ซึ่งโทนภาพที่ผมมองแล้วกำลังพอดีพอดีเนี่ยก็จะมี Find X เก้า Pro Pura แปดสิบ นะครับ Xiaomi ก็ถือว่าโอเคครับในรูปนี้ ส่วน Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra กับ iPhone 17 Pro Max นะครับ ไม่ได้ดึงเรื่องของ Shadow ให้มันสว่างมากนัก พอเป็นวิวบริเวณสะพานนะครับ อันนี้ชัดเจนเรื่องของโทนภาพเลย ว่าค่ายไหนปรับสีฟ้าปรับแสงท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างนะครับ เช่นแบบตัวของสะพาน ถ้าเกิดดูก็จะเห็นว่า iPhone กับ Samsung เนี่ยจะคล้ายกันในกรณีที่ว่าไม่ดึงให้ภาพขาวสว่างจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็มองว่าภาพนี้แสงค่อนข้างจ้าเลยนะครับ เอาจริงก็ต้องบอกว่าที่สะพานดูขาวๆสว่างๆเนี่ยจะใกล้เคียงของจริงมากกว่านะครับ ส่วนท้องฟ้าอันนี้ก็คือคนละค่ายก็คนละโทนเหมือนกัน ถ้ามาดูสีสันของตัวเลนส์ tele นะครับระยะคูณ สาม เท่า อันนี้เราไม่ได้สนใจว่าเป็นเลนส์ตัวไหนมีการสลับเปลี่ยนเซ็นเซอร์หรือเปล่านะครับ แต่จะดูว่าสีสันของภาพเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่ดึงสีค่อนข้างจะจัดและ contrast สูงหน่อย จะเป็น Xiaomi 17 Pro Max กับ vivo X สามร้อย Pro นะครับ รองมาเป็น Pura แปดสิบ ส่วนของ OPPO iPhone Samsung เนี่ยจะโทนใกล้ๆกัน ภาพของตัวแก้วกาแฟกับแก้วไข่ลวกนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดสังเกต vivo เจออาการว่าดึงให้สว่าง แล้วบางทีตัวของม้ามันออกแนวเหลืองๆเขียวๆไปนะครับ สังเกตตรงจานรองครับจะสว่างมากเลย ตัวที่ดูแล้วลงตัวหน่อยก็จะเป็น Pura แปดสิบ นะครับ Find X เก้า Pro Xiaomi ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เอส ยี่สิบห้า Ultra iPhone ผมว่าสูสีกัน ส่วนภาพท้องฟ้ายามเย็นนะครับ อันนี้จะเห็นเลยว่าแต่ละค่ายเนี่ยมองเรื่องของสีสันแตกต่างกันนะครับ ว่าจะให้น้ำหนักไปกับการดึงให้ภาพสว่างขึ้น หรือว่าทำให้ภาพดูมีความธรรมชาติ มีความ realistic มากๆ เซตเนี้ยผมว่ากลุ่มของ Pura Samsung iPhone OPPO เลือกที่จะเก็บเรื่องของมิติแสงและความน่าสนใจของแสงยามเย็นเอาไว้ได้ดีนะครับ ในขณะที่ Xiaomi กับ vivo เนี่ยเหมือนกับจะดันให้มันสว่างมากขึ้น คราวนี้มาดูกล้อง Ultra Wide บ้างนะครับ อันนี้ความแตกต่างเห็นชัดๆก็คือเรื่องของโทนสีท้องฟ้าฉากหลังครับ ที่มุมเดียวกันครับ เวลาใกล้เคียงกันด้วย แต่ว่า แต่ละค่ายเนี่ยเลือกดึงสีท้องฟ้าแตกต่างกัน แล้วก็จะมีเรื่องของตัว เอ ไอ ครับในการจะปรับเรื่องของความสว่างความ balance ของภาพนะครับ เรื่องของใบหน้าแบบด้วย รวมถึงเรื่องของแสงและเงา ส่วนภาพ Ultra Wide กับท้องฟ้าในยามเช้าครับ อันนี้ผมมองว่าอันนี้นะครับตัวที่ดูแล้วได้บรรยากาศยามเช้าคือโทนออกฟ้าๆหน่อยเนี่ย ก็จะมีทั้งฝั่งของ iPhone นะครับ OPPO vivo HUAWEI นะครับ ส่วน Samsung กับ Xiaomi เนี่ยน่าจะมีการปรับเรื่องของทรายให้สีดูธรรมชาติมากขึ้น ทำให้ท้องฟ้ามันก็เลยออกมาแนวเป็นโทนสีสว่างขึ้นขาวขึ้นด้วย ลองสลับเป็นการซูมระยะสิบเท่านะครับ อันนี้ก็เห็นความแตกต่างเรื่องของสีท้องฟ้า และการดึงรายละเอียดแล้วก็ detail ของตัวแสงกับก้อนเมฆที่กลับมานะครับ แต่ละค่ายให้สีน้ำหนักไม่เหมือนกัน แล้วก็รายละเอียดไม่เหมือนกัน จากแสงท้องฟ้ายามเช้าเข้ามาดูแสงท้องฟ้าในช่วงเย็นกันบ้าง อันเนี้ยชัดเจนเลยนะครับว่าแต่ละค่ายเลือกดึงเลือกเก็บสีอะไรไว้ ถ้าจะมองตัวที่มันได้แสงยามเย็น มีความม่วงมีความแดงอยู่บ้างเนี่ย ก็จะมีอ่ะ Samsung OPPO ตามมาด้วย vivo นะครับ iPhone ก็นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็น HUAWEI ถือว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ว่า Xiaomi มันแอบดูดูสว่างดูฟ้าไปหน่อย ตัวที่ยัง retain เรื่องของสีแล้วก็ mood ในโทนของแสงยามเย็นเนี่ย ก็จะมี Samsung OPPO vivo ได้แสงม่วงๆกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนกับสีและมุมภาพมันแคบลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เป็น Xiaomi HUAWEI ในขณะที่ iPhone ครับภาพนี้พอซูมแล้วกลายเป็นว่าน้ำหนักของแสงมันเปลี่ยน ภาพท้องฟ้ากลายเป็นสีฟ้าซะอย่างนั้น พอเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ไม่ได้มีแสงจากท้องฟ้าแล้วมีแค่แสงไฟ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละค่ายเนี่ยเลือกปรับแล้วก็วัดแสงตรงไหนกันนะครับ ถ้าเกิดสังเกตคือถ้าเซตนี้ตัวที่ดูมืดสุดจะเป็น OPPO นะครับ เหมือนกับพยายามจะเก็บบรรยากาศกลางคืนเอาไว้ แต่รุ่นอื่นเนี่ยก็จะอาจจะมีการดันแสงในส่วนของภาพรวมนะครับ อย่างเช่นพวกต้นไม้ด้านหน้า หรือว่าส่วนที่ยังพอมีแสงอยู่ให้สว่างขึ้นมา หลายๆค่ายแข่งกันซูมคอนเสิร์ตกันนะฮะ เราก็เลยลองดูภาพที่อ่ะซูมไปจากระยะตะกี้ที่ยืนอยู่นะครับ ประมาณ สามสิบ เท่า ก็คือเป็นระยะหวังผลของแต่ละค่ายนี่แหละว่าเฮ้ยประมาณนี้ไหวหรือเปล่านะครับ การซูมเวที ก็ปรากฏว่ารุ่นที่ทำได้ดีนะครับ OPPO vivo HUAWEI นะครับ แล้วก็ Xiaomi ก็ถือว่าพอได้ Samsung iPhone ผมว่าใกล้ๆเคียงกันอยู่ ส่วนนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนที่เราถ่าย สามสิบ เท่าเหมือนกัน ลองสลับมาดูภาพ Portrait นะครับ สอง เอ็กซ์ กันบ้าง ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของ Skin Tone สีสันก็แตกต่างกันแล้วแต่ค่ายว่าจะปรับความสว่างหรือว่าความขาวอมชมพูมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนการตัดขอบการเบลอฉากหลังขึ้นอยู่กับตัวซอฟต์แวร์ของแต่ละค่ายด้วย อยากให้สังเกตเรื่องของโทนสีภาพรวมนะครับผมแล้วก็ สี skin ผิวของนางแบบผิวของนายแบบนะครับว่าออกมาดูเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เรื่องของอย่างตัว Portrait ระยะหนึ่งเท่าแล้วก็สองเท่านะครับ อันนี้จะลองดูเรื่องของสีสันนะครับว่าแต่ละค่ายนั้นเลือกที่จะเก็บสีอะไรเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดเจอแสงแดดจ้าๆเข้าไปเนี่ยจะมีการจัดการเรื่องของแสงและเงาเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของใบหน้ามีความมันมีความวาวหรือหรือว่าจะมีการจัดการแสงที่บางทีมันโอเวอร์เกินไปนะครับให้กลับมามีรายละเอียดมี detail ได้หรือเปล่า แล้วก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิสีแล้วก็น้ำหนักสีที่แต่ละค่ายให้มันเหมือนกัน อย่างภาพ portrait ระยะหนึ่งเท่านะครับไม่ได้เป็นโทนขาวขนาดนั้นครับถ้าเกิดจะเอาดูตัวที่มันสีใกล้เคียง ก็น่าจะเป็นตัวของ Xiaomi OPPO แล้วก็ HUAWEI นะครับ Samsung นี่คือติดเหลืองไปเลย ส่วน iPhone กับ vivo ออกโทนขาวไปนิดนึง ส่วนแสงเงาสีผิวบนใบหน้านะครับ อันเนี้ยก็จะเห็นว่า HUAWEI OPPO ก็อาจจะมีติดแดงติดม่วงเล็กน้อยนะครับลองมาเป็น iPhone ส่วน Samsung ก็จะมีเหลืองๆเขียวๆ vivo ถ่ายออกมาแล้วมันแอบดันสว่างเกินเบอร์ไปนิดนึง พอมาอยู่บนโต๊ะเครื่องดื่มนะครับ อันนี้ความแตกต่างก็คือ Xiaomi นะครับภาพดูสว่าง เช่นเดียวกับ HUAWEI OPPO ก็ทำได้ดีนะครับ vivo เนี่ยดันสว่าง แต่ใน dynamic ค่อนข้างชัดครับทำให้ส่วนที่เป็นแสงและเงาเนี่ยมันก็เลยดูแบบค่อนข้างจะมี contrast ชัดเจน iPhone ก็ดูสว่างดีนะครับ Samsung รูปนี้แอบดูมืดกว่าเพื่อนๆ มาดูภาพย้อนแสงครับ เอช ดี อาร์ กันบ้าง เซตนี้ Samsung แอบดูมืดไปหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วน HUAWEI เนี่ยต้องขออภัยหนึ่งลืมแกะตัวกระจกกล้องหลังออกนะครับ vivo ก็ถือว่าดึงภาพรวมมาได้สว่างสดใสครับ แต่ท้องฟ้าทำไมถึงหายหมดแบบนั้นครับ ดู wash out ไปเลย ในขณะที่ iPhone OPPO Xiaomi นะครับ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยมันยังมีภาพของก้อนเมฆและพระอาทิตย์อยู่ แต่ vivo แอบหายไปนะ มาดูภาพระยะ สอง เท่าในที่แสงน้อยกันบ้างนะครับ อันนี้คือจะมีแสงไฟจากตัวโคมไฟข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ตัวที่ดึงรวมแสงความสว่างขึ้นมาทำได้ดีนะครับ ผมว่าทั้ง HUAWEI iPhone OPPO นะครับ ดูขาวดูสว่างเป็นธรรมชาติ Samsung ติดเทาไปหน่อย vivo เนี่ยจะเจออาการคล้ายกับที่เราเจอก่อนหน้านี้คือคือเป็นภาพแสงน้อย หน้าดูสว่างก็จริง แต่ว่ามันดู contrast จัดมากๆ กับแสงเงาบนใบหน้าครับ Xiaomi ก็ถือว่าทำภาพรวมได้ดีนะครับ แต่จุดนึงอยากจะสังเกตก็คือส่วนของตัวพระจันทร์น่ะแต่ละค่ายจะมีความเหลืองอยู่นะ vivo ทำไมมันออกขาวๆ กลับมาดูกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าโทนสีกล้องหน้ากล้องหลัง พอดูผ่านๆแล้วเนี่ยเฮ้ยถือว่าแต่ละค่ายทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่ามีความใกล้เคียงกันของโทนสีระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังนั่นเอง แต่จะมี Xiaomi แหละที่ดูแล้วมันแอบขัดขัดตาเขาดูแอบติดเขียวไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวกล้องหลัง เห็นได้จากรูปนี้ด้วยนะครับ ก็คือตอนที่เซลฟี่กับ Xiaomi เนี่ยมันจะมีความขาวความเขียวมากกว่าถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนๆในสภาพแสงที่แบบว่าห้องจะส้มๆ แล้วก็มีแดดๆหน่อยนะครับ หน้าผมก็จะเริ่มชมพูชมพูนิดนึง แต่ Xiaomi คือเหมือนกับส่วนที่มันเป็นชมพูความแดงเนี่ยมันหายไป มาดูวิดีโอจากกล้องหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือมีถ่ายย้อนแสงช่วงหนึ่งแล้วก็พอนางแบบหันมาก็จะเป็นช่วงที่แสงตามมานะครับ ลองไล่ดูแล้วกันว่าเรื่องของ ภาพโดยรวมของตัวฟุตวิดีโอเป็นยังไงบ้างอันนี้ต้องบอกเหมือนกันว่า HUAWEI เราลืมถอดชุดเลนส์กล้องออกไปครับทำให้มันมีแสงแทรกเข้ามาตอนที่เราถ่ายย้อนแสงนิดนึงฮะ แล้วก็นี่เป็นวิดีโอของกล้องหน้านะครับถ้าเกิดสังเกตเรื่องของแสงความสว่าง อันเนี้ยก็จะเห็นตัวของ vivo ที่แอบสว่างกว่านะครับ ตัวที่ดูเป็นธรรมชาติก็จะมี iPhone OPPO นะครับ แล้วก็ HUAWEI ส่วน Xiaomi กับ Samsung แอบเทาๆไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมาปิดท้ายนะครับ ด้วยความที่มีคน request เข้ามาเยอะมากว่าเวลาเทียบมือถืออยากให้เทียบลำโพงด้วย ซึ่งเอาจริงแล้วครับ การจะฟังหรือว่าเทียบเสียงลำโพงเนี่ยมันยากตรงที่ว่า หนึ่ง เครื่องวางอยู่ เปิดลำโพงออกมา ไมโครโฟนก็ต้องอัดเสียงผ่านไปหนึ่งต่อแล้ว แล้วจากไมโครโฟนที่เราอัดไปลงวิดีโอ และสุดปลายทางก็คือมือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์ทีวีที่คุณเปิดคลิปเนี่ยมันก็ให้เสียงไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ลองฟังผ่านตัวของลำโพงอะไรไปได้ก่อนนะ แต่จะไปตัดสินหรือว่าเลิกซื้อเลยเนี่ยอยากให้ไปฟังเสียงเครื่องจริงก่อนอีกทีหนึ่งจะดีกว่าครับ
For me tonight, I'ma give you the world. Dance with me for life, I'ma give you the world. I'ma set you off in three, two, one. Come, I can touch you at it. Fun, fun, rock, rock. Dance with me, girl. Dance with me. That bitch, I liquor. Come, come, I can touch you at it. Fun, fun, rock. You what I want. Huh, huh. That bitch, I liquor. Come, come, I can touch you at it. Dance with me, girl. Dance with me, girl. Dance with me tonight, I'ma give you the world. Dance with me for life, I'ma give you the world. What I want. Huh, huh. That bitch, I liquor. Come, come, I can touch you at it. Fun, fun, rock, rock. Dance with me, girl. Dance with me, girl. Dance with me tonight, I'ma give you the world.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบกล้องของเรือธงครับทั้งงานภาพถ่ายวิดีโอ รวมถึงมีลำโพงมีจอมีชิปให้ดูกันบ้างเล็กน้อยครับแต่เราจะกลับมาเจอกันใหม่แน่นอนนะครับเมื่อ Samsung อัปเกรดแล้วรอบต้นปีหน้านะครับเมื่อ เอส ยี่สิบหก Ultra มากลับมาเจอกันครับวันนี้ผมพักกับทีม droidsans นะครับลาไปก่อนแล้วชอบไม่ชอบอะไรอยากติชมอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสวัสดีครับ